ห้วยของเราเนี่ยมันก็เป็นห้วย คือห้วยบัวเป็น จะบ่มีน้ำเลยครับน้ำมากะแห้งๆ ใช้หน้ากะ แถวนี้ก็แห้งแล้งพอเนี่ยมานายอำเภอเพิ่นก็มาเห็นเพิ่นก็ทำให้
มีอะไรจะฝากถึงทีมงานของ อำเภอไหมครับ
ก็ ขอฝากถึงท่านนายอำเภอ ก็ขอบคุณมากที่มาดูแลมาช่วยเหลือ บ้านที่ตั้ง เราก็มาเรื่อย ก็ดีเพราะว่าเรามามันอุดมสมบูรณ์นะครับมีน้ำก็คือเราว่านะครับน้ำก็คือชีวิตเนาะ พอมีน้ำปุ๊บทางหน้าไก่หน้าทางคลองนี่ จากต้นไม้ก็เขียวตลอดปกติมันแห้งแล้ว แห้งหมดบ่มีน้ำ ต้นไม้ก็แห้งเหี่ยว พอเรามาทำมันนี่ให้ก็ดีขึ้นแบบว่าสร้างชีวิตให้นะมีรายได้พร้อมปลูกผักนะครับ น้ำคูคลองน้ำ เนี่ยจะใช้น้ำคลองเขาเนี่ย ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับทั้ง ท่านนายอำเภอชุมแพนะครับแล้วก็ทางทีมงานของ ทางอาร์มนะครับ ที่ ดูแลหรือว่า หางบประมาณนะครับหางบประมาณมาทำฝายเก็บกับน้ำให้กับ ทางบ้านที่ตั้ง ทางห้วยบัวเป็นของเรา ทำให้เกษตรกรนะครับ ที่อยู่ข้างๆติดคลอง ได้รับผลประโยชน์มีน้ำทำนาปลูกผักคันเรือเขาก็ไปขายทำให้เกษตรกร มีรายได้ลดต้นทุนแต่ตอนนี้ก็เปิดเข้านาเลยไม่ต้องสูบยากเพราะว่าเรามีฝายสวัสดีครับ
เก็บพริกอยู่ค่ะ
เก็บพริกอยู่นะครับ
เป็นปีแรกที่ได้เก็บพริกตรงนี้
เป็นปีแรกที่ได้เก็บพริกนะครับนี่นะ
เพราะมีฝายแกนดินซีเมนต์อยู่ตรงนู้นเมื่อกี้ช่างอามบอกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
วันนี้เหมือนกับเป็นผลผลิตของการก่อสร้างฝายแกนดินซีเมนต์นะคะทุกปีจะไม่ทุกปีถ้าถึง วันนี้เนี่ยน้ำจะไม่มีเลย
น้ำจะไม่มีเลย
แห้งสนิทเลยนะปีนี้เรามีฝายแกนดินซีเมนต์แล้วต่อยอดด้วยการปลูกพืชผักสวนครัว นะคะ
นะ
นี่วันนี้เรามาเก็บผลผลิตของมันแล้วเมื่อสักครู่ไปป่ามะเขือแล้วก็ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นแปลงฝรั่งสนุกดีค่ะ
สนุกดีนะครับ
เห็น เหมือนกับเห็น เขาเรียกอะไรอ่ะได้กิจกรรมที่เรามาทำแล้วชาวบ้านได้ประโยชน์อันนี้คือความสุขไม่เหนื่อย
นี่นะครับนี่ดูหน้าของคนที่มีความสุขนะครับ นี่นะครับ <laughs> ยิ้มสวยมากครับนี่เหงื่อนะครับนะฮะออกกำลังกายกันนะครับแล้วก็นี่มากับปออาวุโสสวัสดีครับ
ไอ้ข้าง สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับนี่นะมาร่วมช่วยกันนะ นี่นะฮะฝายตรงนี้นะฮะ นี่เลยนะครับ ฝายนี่นะ
ฝายตัวนี้นะคะเราได้รับงบประมาณจากกลุ่มเซ็นทรัล
เซ็นทรัลขอบคุณครับ
กลุ่มเซ็นทรัล ถัดไปฝั่งทางนู้นก็จะได้รับความอนุเคราะห์จาก โรตารี่ชุมแพสโมสรโรตารี่ชุมแพค่ะถ้าฝั่งทางนู้นนะคะก็จะได้รับความอนุเคราะห์จากสถาบันพระปกเกล้าโดยท่านดร.ทวีสันวิชัยยงประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นมาดำเนินการให้ปีนี้บ้านนี้อุดมสมบูรณ์จากที่เคยแล้ง
โรตารี่
ปีนี้มีน้ำละ อันนี้ดีใจกับชาวบ้านด้วย แล้วก็ดูเขาต่อยอดกิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัวปลอดภัย ไม่ต้องซื้อ เหลือก็เก็บขาย วันนี้จะเก็บไปทานที่บ้าน
โอเค แล้วเจอกันรอบหน้าสวัสดีครับ